สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้องรถไถคูโบต้าอุดรนะครับ วันนี้เรามีภารกิจ นะครับมาช่วยเหลือ L3608 นะครับ ก่อนหน้านี้ ติดลมแล้วก็ได้ไปเรียก L47 ตัวนี้นะครับมาช่วย กลายเป็นว่ายังมาไม่ถึงนะครับ จมก่อนนะครับ กลายเป็นว่าติด2เลย ตอนนี้นะครับ L5018 นะครับกำลัง มาช่วยอีกคันหนึ่ง กลับมาดูว่าภารกิจครั้งนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ที่จมนะครับ จมดินชั้น2นะครับ ดินสีเหลืองนะครับ วิ่งมาแล้วจมเลยนะครับ อ้าวอย่าบอกนะฮะ ไปจบตรงนั้น ไม่น่าจะขึ้นนะทุกคนค้ำละ ขึ้นได้แล้วครับทุกคน เราถ่ายไม่ทันตอนที่ขึ้นนะครับ ต้องถอดตรงนี้นะครับ ถึงขึ้นได้เมื่อกี้ โอเค เราไป ตามดู ภารกิจคือเอาคัน L3608 ขึ้นก่อน เอาคันนี้ป่ะ งั้นเอา L47 ขึ้นก่อน นะครับ โอเค เรามาดูนะครับการดึง ขึ้นแล้ว จมซ้ำ
เอามาเนี่ย เอาแล้วพี่บ้านเนี่ย
ตายครับคันนี้ มาดู คัน L5018 จมท้าย
กดก้อนกดก้อนไอ้เล่าแยกออก
L47 จมหน้าครับ L47 ค่อนข้างที่จะหนักข้างหน้านะครับ เพราะว่า ปุ้งกีบนตัวนี้น่าจะอยู่ที่500กิโลขึ้นได้ มาดูคุณปู่ดิ้นอีกรอบนะครับ มาดูคุณปู่ดิ้นอีกรอบนะครับ จะขึ้นหรือเปล่า ครับต้องโยกพวงมาลัยช่วยนะครับเพื่อที่จะให้มัน พ้นจาก โคลนที่มันดูด ขึ้นมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่า รถรุ่นนี้นะครับข้างหน้านี้หนักมากนะครับเพราะว่าแบกปุ้งกีเนี่ยอย่างน้อย500 โล ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้วครับ เอ้ยขึ้นแล้วครับเจ้าคุณปู่เราขึ้นแล้ว เจ้าคุณปู่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เจ้าคุณปู่เราขึ้นมาแล้ว ล่วงอีกแล้วครับ โอ้
โยกขึ้นนานเอาลงอีกแล้วว่ะ เอา ขึ้นเลยโอ้ขึ้นก็ได้อีกละ ถอยแล้วแม่ถอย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 ไปสันลง
ลงอีกแล้วครับบอกแล้วว่ารุ่นนี้ครับข้างหน้าหนักมากครับทุกคน
แพ้
ข้างหน้าหนักมากครับตัวนี้บอกเลย
ไม่ใช่เขาเนี่ย
บ่ได้ละปุ้งกี้จมแล้ว ครับการดิ้นเพื่อที่จะ ล้อหน้าขึ้น แล้วก็ลอง
ไม่ตัวเก้าอะไรตัวอยู่นั่น ตัวอยู่ระหว่างทั้ง
ทำแล้วครับ เรามาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ถอยยาวเลยถอยยาวขึ้นพุ่นเลย จบเลยครับ ขึ้นได้แล้วครับ ขึ้นไปพุ่น ไปเอาขั้นพุ่นก้อนเอาขั้นพุ่นก้อนเอาขั้นหน่อยมาดึง มันสิลง เอาขั้นหน่อยมาดึงขั้นหน่อยมันลงยาก ยังจะลงอีกอยู่นะครับทุกคนดูดิ นะ
ซ้ำนี้ค่าอยู่
ดูนะครับทุกคนยังจะลงอีก อุ้ย ขึ้นแล้วครับเจ้าคุณปู่ นะครับภารกิจ จะเอา L3608 ขึ้นก่อน เหยียบพี่เลยก็ได้เป็นไม่หยา
ว่าคันแท่นโฮมไว้
แม่เจ้าเหยียบพี่ไหม
ละมันโฮมไว้คันแท่น
เอาโซ่มาครับทุกคน โอ้ ปูได้แล้วครับทุกคน ไม่ทันจังหวะที่ดึงนะครับ ฝนมาแล้ว
นี่เขา ละขึ้นเขาคนก่อน
ออกไปแล้วครับคันหนึ่ง นะครับเราจะเอาคันเล็กนะครับเป็นตัวดึงเนื่องจาก คันเล็กน้ำหนักเบา นะครับเล็กน้ำหนักเบาก็ไม่ค่อยที่จะไม่ค่อยจม ขึ้นนะครับทุกคน เรียบร้อยภารกิจสำเร็จ ต่อไปก็เป็น L3608 ครับกู้อุปกรณ์ ครับเนื่องจาก L5018 เป็นรถที่หนัก นะครับ เดินไม่ได้ทั่วแปลงแล้วตอนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากฝนตกแล้วด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดต การทำงานเรื่อยๆนะครับของต้อมรถไถคูโบต้าอุดรนะครับวันนี้เราช่วยกันเป็นทีมนะครับ น้ำใจนะครับ